คาถาปลดหนี้ โดยหลวงพ่อปาน สวดเรียกทรัพย์หายจนเห็นผลอย่างน่าอัศจรรย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คาถานี้ได้มาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เผยแผ่ให้กับผู้ที่ศรัทธา สามารถนำไปสวด เพื่อใช้ในการทำมาหากินดำรงชีพ ทำกิจการงานใดๆ มีแต่รุ่ง ค้าขายได้กำไรงาม เรียกทรัพย์ ปลดหนี้ ปลดสิน ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ แนะนำให้สวดเป็นประจำทุกวัน สวดวันละ9จบ ก่อนสวดให้อธิษฐานด้วยจิตอันตั้งมั่นในความเชื่อว่า ทุกอย่างที่ท่าน หวังนั้นเป็นไปได้ ทั้งด้วยความสามารถของตัวท่านเอง และอานุภาพของคาถานี้จะยิ่งส่งผลให้เกิดผลลัพธ์อันเหลือเชื่อ นะมามีมามหาลาภา อิติพุทธสะ สุวรรณังวา ราชตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมานะมามิหัง ให้สวดทั้งหมด9จบ ชีวิตติดวิบากกรรม การเงินมีปัญหา แก้กรรมอย่างไรให้หลุดพ้น ท่านผู้ฟังครับ ดวงตกการเงินมีปัญหา ชีวิตเริ่มจะดี แต่ก็มีเหตุให้แย่ทุกทีไป กรรมที่ต้องประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อาจจะเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่น หลอกลวงหรือมีกลไกวางแผน อยากได้ของคนอื่นทั้งในอดีตและปัจจุบัน รู้หรือไม่ว่า กรรมยังตามติดมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ชีวิตติดวิบากกรรม ทำให้การเงินติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำคือแผ่เมตตาให้กับตัวเอง กับคนที่เราเคยกระทำ และแม้แต่กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่กุศลทำบุญและขออโหสิกรรม มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงิน มีปัญหา หลายคนดวงตก วิธีแก้กรรมแก้ดวงแบบง่าย แต่เห็นผล หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงินหวังมีเงินก้อน แต่พอเก็บได้สักระยะก็มีเหตุผลให้ต้องใช้เงิน จ่ายออกไปไม่ได้เอาเงินที่เก็บไปทำอย่างที่ใจหวัง ต้องจ่ายตลอด ไม่มีเงินเก็บ เหลือพอจะเก็บ เก็บอีกก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายอีก นั่นแหละ เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดจากอะไร และจะมีวิธีแก้กรรมอย่างไร ส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีต ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน หรือเอาเงินของคนอื่น ที่เก็บได้ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตามเลยหรือหยิบยืมคนอื่นแต่ไม่คืน อย่างนี้คือเศษกรรม เรื่องของเงินของทองมีเท่าไหร่จะหมดไป เพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อยก็ว่าไป มันส่งผลทำให้พอมีเงิน คุณจะไม่สามารถเก็บได้เลย และที่สำคัญ อาจจะเป็นการโกงคนในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่น ด้านการเงินมาก่อน หลอกลวงชีวิตคนคิดดอกเบี้ยมหาโหด หรือยุยงให้คนเสียเงิน เพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่าใช้วิธีการหลอกลวง ทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงิน กรรมที่เกี่ยวกับพ่อกับแม่ ถ้าเคยขโมยเงินพ่อแม่หรือโกหกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษา หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นมงคล แต่คุณเอามาใช้เที่ยวเล่นกินดื่ม จะส่งผลอย่างแน่นอน วิธีแก้กรรมอย่างง่าย 1. มันบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ตามศรัทธา แต่ขอให้ทำใน1สัปดาห์1ครั้ง 2. พยายามอุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เคยล่วงเกิน ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทั้งรู้และไม่รู้ ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านยังอยู่ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่ให้ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำไปให้ และขออโหสิกรรม ให้แก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองของคุณจะดีขึ้น 3. แล้วถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามาแล้วไม่คืน หรือเก็บของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใครแต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูดไม่เป็นอะไร ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้จะแก้ดวงชะตาได้อย่างดี พยายามทำบุญตักบาตรในวันโกนวันพระ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร สำคัญอย่าลืม 1. แผ่เมตตาและขออโหสิกรรมให้กับตัวคุณก่อน ถ้ารู้ว่าเคยกระทำผิด 2. แผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศลให้กับคนที่คุณเคยล่วงเกิน คนที่คุณกระทำ ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ 3. แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตาแผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจขอบคุณออกไป เมื่อทำอย่างนี้แล้วดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน แก้กรรมหนี้สิน ทำยังไงเงินทองก็ไม่พอใช้ วิบากกรรม ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบอุปสรรค การไม่มีหนี้เลย เป็นลาภอันสุดประเสริฐ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจจะเคยโกหกหรือเอาเปรียบใครมา เป็นวิบากกรรมหาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่าย ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน มีวิธีแก้กรรมดังนี้ แก้ไขปัญหาหนี้สินเบื้องต้น ทำบุญ ระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต จงหลุดพ้นเพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญ1 บาท 5 บาท 10 บาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ย้ำครับ ทำให้บ่อยๆ ทำให้บ่อยมากๆ ที่โบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอบารมีพระก่อนนะ แล้วอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรมเคยโกงและยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ให้ว่าไป จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี แล้วให้กล่าวชื่อพระประธาน ขอให้หลวงพ่อ และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยานว่า ลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนำเหรียญนั้นหรือปัจจัยใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด เหรียญคือสื่อแทนเราเพื่อขออโหสิกรรม อธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์ในการทำบุญครั้งนี้จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะเกียมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่ออีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไรและอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ ท่านผู้ฟังครับ แต่อย่างไรก็ตาม ควรรู้จักวางแผนการเงินให้ดี รู้จักความต้องการของตัวเอง ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน หากคุณไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ถึงว่าคุณจะหาเงินมาได้มากมายก็ตาม ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือคุณควรจะเก็บออม เอาไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ในยามที่คุณจำเป็นในอนาคต พึงระลึกไว้ว่าที่เราหาทรัพย์มานั้น ก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็จะปราศจากคุณค่า หาประโยชน์ไม่ได้เลย ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากกระผมครูกดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมเองก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ